โอเค
เฮียถ้าเจอด่านนี้กูจะทำไงวะ
อยู่ อยู่
อยู่
ไม่บอก
บ้านเล็กครับ
กับไอวิน
กูบอกไม่ถูกเลย
อยู่กับไอวิน
อยู่กับป๋า
อืมบอกจุดไม่ถูกเหรอเดี๋ยวเอาไงดีวะในด่านเนี้ย
แมทเทพ
บ้านเล็ก
เล็กครับ
แมทเทพ
บ้านเล็ก อืม
คนนี้แมทเทพวิน
รู้แค่บ้านเล็ก
ป๋ามีเครื่องหน้าบ้านเล็กครับ
เคยอยู่ฝั่งเดียวกันหมดอะ
อืมผมเดินอยู่บ้านเล็กนะ
โอเคไฟฉาย
บ้านเล็กห้องวีครับ
โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
เออเดินเลยครับ อยู่กับพี่
ถ้า ถ้าบ้านเล็กเป็นซ้ายก็ผมผมก็อยู่ซ้ายอะ
โอเค
ซ้ายเหมือนกันนะบ้านเล็กอะ
ไอ้เหี้ยให้กูพลาดกูโดนหลอกไฟ
เดเลดเดเลดเดเลดเดินตีนะ ระวังนะ น่าจะล้มได้ไวอยู่เดเลดอะ
ล็อกหน้าต่างไปแล้วนะพี่กั้นหน้าต่าง
กันกันหน้าต่างครับพี่ต้องพี่
กันหน้าต่างโอเค
ไปแล้วนะ
ต้องพับว่ะ
พับเลย
พับไปเลยพี่
กูพับเลยละ
ห้องวีเสร็จด้วยว่าซั่น
กูแตกฟรีแน่ ใช่ครับพี่
พับเลยพี่พับแล้วฉีกเลยไม่ต้องเล่นตรงนั้นอ่ะ
ฉีกครับพี่อยู่ครับ
ผมปั่นสาม ไม่พี่น่าโดนทุกตาเลยวะไอ้เหี้ย
อืมอ๋อตัวเขาดูดตีนไงหัวแจ่ม
โอ้ยเฮียแมททึบโดนหลอกไปแล้วกูอะกูแตก
โอเคหนึ่งเครื่องสวยอยู่สวยอยู่
ชุดราชาครับ
แมทเทพ ไอ้เหี้ยตรงนี้มันนับเป็นแมทเทพยังไงวะมันจะเล่นยังไงวะ
โอ้โหแมสสี่แถวเฮียด่านเฮียเนี่ยด่านเฮียเนี่ย
โอ้
เออ เขาจะพากูไปห้องวีอ่ะ
ฮะไอรอนแก๊ปเหรอ
ไม่ใช่เฮีย เฮียตกใจเลย เมื่อกี้เสาข้างหน้ามันไม่แขวนขึ้นลากกันไกลเออไปทางบ้านเล็กครับออกขวา
อ๋อไม่ อยู่กับผม
อยู่อยู่ป่าอยู่ป่า
เฮียอยู่กับนักปั่นทั้งนั้นเลยสัตว์
ตรงผมไฟฉายเขียวเอ้ยไฟไฟฉายเหลืองในกล่องนะ เดี๋ยวผมอ้อมไปช่วย
มาวะ
มีคนมาช่วยแล้วครับ
โอเค
กูช่วยกูช่วย
ออกซ้ายหรือขวาเว้ย
พี่มันกลับมาเนี่ย
กลับกลับ
ผมยังไม่เห็นตัวมันเลยไม่ยินเสียงหัวใจ
อยู่กับผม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 
หนึ่งขาวหนึ่งขาวหนึ่งขาว
โอเคครับ
หนึ่งขาวหนึ่งขาว
พี่พี่เข้าบ้านใหญ่ครับ
พี่นาพี่นาเข้าบ้านใหญ่เดี๋ยวผมตามไปฮิว
ครับผม
ไอ้โค้ดไฟไฟฉายอยู่ตรงแมสสี่แถวอะที่ป่าโดนอะ หน้าบ้านใหญ่อะ
โอ้โอเค
ใกล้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 ป่าล้มอะมันจะมีเลยเลยมา มันจะเป็น
อ่า
กล่อง
พี่ปั่นเครื่องหลังบ้านใหญ่ครับ มันไม่ให้เสียเวลา
เดี๋ยวผมฮิวฮิว save ให้
นะครับ
เห็นโค้ชเปล่าน่ะเห็นใครอะ
โอ้โหตรง
หนึ่งขาวหนึ่งขาวหนึ่งขาว
ที่ก้ม
หนึ่งขาวเหมือนกันตรงนี้หนังหมาจัดจุกตรงเนี้ย
ไม่เห็น ไม่เห็น เดินไปแล้ว เดินไปแล้ว
ฮะ ผมถอดแล้วมันแจ้งเตือนไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ เดินไปไหนไม่รู้ เขาเดินเลี้ยวขวาไปอะ
โอเคคอน
มามานะพี่มานะพี่พี่นัทไป
วินวินอยู่ข้างหลัง
โอเคดึงป่าผมดึงป่าหิวเลยครับป่า
ไปไปไป โอ้ไม่ถึงไว้เฮีย
โอ้ยไม่ทันว่ะกูสปินไม่ออกวินโทษ
เอ๊ยอยู่คนละฝั่งได้อยู่
ไม่เคยฆ่าลูกนี้
อุ้มบอกอุ้มนะผมจะรอส่อง
ไม่อุ้มครับ
ไฟฉายอยู่ตรงไหนนะไอ้เชี่ย
เนี่ย ๆแมสเนี่ยมาพี่แถวอะ
พี่อยู่ตรงไม้มันไม่อุ้มเขาวินพี่พี่พี่อยู่
สี่
แมท
ตรงไม้ครับ
แถวอยู่ไอ้แมสข้างหลังเรา
นี่เหรอครับ
ใช่ครับ
อ่าวิ่งวิ่งหาวินอยู่เหรอครับ
โอเค
ผมไปปั่นข้างบนเนิน
โอเคเดี๋ยวผมไปครับป่า
ครบอะ
ครบอยู่ครับอุ้มครับวินอุ้มครับอุ้ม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 
เฮ้ยเชี่ยพับไม่ได้
โอ้ยฉลาดถอยหลังมัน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 เดินถอยหลังครับ
อืม
มาเดินให้หลังบล็อกครับ
ไอ้เหี้ย
ตามวินครับตามวินนะครับตาม
ตามอยู่แล้วตามอยู่แล้ว
ผมไปช่วย
ปั่นคนหนึ่งก็ได้นะ
กูถึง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 พี่นาฏ
โอเค งั้นผมปั่นให้
อยู่ safe zone อยู่ safe zone ครับผมโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ได้วะ
กลับมาแน่โค้ช
พับก่อนละ
ฮิวพี่ฮิวก่อนฮิวก่อน
โอเค
พับก่อนนะพับก่อนนะ
ครับแล้วครับวิน
ไปแล้วไปแล้ว ต้องใช้ perk ให้คุ้ม
อยู่กับมึงปะยังอยู่ใช่ไหม
อยู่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 ต้องใช้ perk ให้คุ้มตรงนี้ไปยังไปแล้วไอ้เหี้ยไม่มีอืม
โอเค โค้ชเครื่องนี้โค้ช
แตะเลยพี่แตะเครื่องแตะเครื่องแตะเครื่อง
ไม่มีไม่มีใครแจ้งเลยว่าเล่นเรียบร้อย
ตรงไหนวะ กูใช้แค่บ้านเล็กแผ่นเดียว
ไปสองคนไปสองคนหลังบ้านใหญ่
โค้ชพี่แอบเนียน
พี่แหละพี่แอบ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 
ผมไปช่วยวิน
อืมกูไม่น่ามาทางขวาเลย
พี่แอบครับพี่แอบ
พี่แอบก่อนพี่อยู่ไหนวะ ผมเนียนปั่นไว้ก่อน
นะครับ
เฮ้ย ไหนวะ
โอ้โห
โอ้โฮ
อยู่นู่นเหรอ
ไปเลยครับป่าผมมีบอลโล่
โอเคพี่ออกมาปั่นพี่ออกมาปั่น
ผ่านแล้วเดี๋ยวนะ
เอาผม เอาผม
ตามป่าโอเคผมปั่นบ้านเล็กเลยแล้วกัน
เอ๊ย
เจ็ดสิบครับเจ็ดสิบบ้านใหญ่
อา บนเนินที่ผมปั่นเมื่อกี้ได้เยอะอยู่ครับ ตรงที่ผมโดนแขวนตอนแรก
ได้ได้ครับ
แขวนเสาเดิมเลย ปั่นให้เสร็จก่อนเลยครับ
พี่เนียนยาวๆแล้วนะครับ
อ่า
ไม่เห็นครับวินวอล์กไปแล้ว
อืม
คัตซีนพอดีอีก
ผมรอรอแถวเครื่องเสร็จมันน่าจะไม่มา
มีเครื่องในบ้านใหญ่เครื่องหนึ่งพี่ทิ้งไว้เดี๋ยวพี่ไปปั่นกับปั่นปั่นเครื่องอื่น
อยู่ไหนวะผมยังไม่เห็นตัวมันเลย
อยู่กับผมอยู่กับผม อยู่กับผม อยู่กับผม
โอเค
เดินวนอยู่ตรงผมเลย เห็นโค้ด
ใช่ใช่ใช่
โอเคผมไปผมไปซ้ำเครื่องบนเนินปะโอ้โหมันกระทืบเครื่องบนเนิน ผมไปซ้ำก่อน
ไล่โค้ดไปแล้วครับ ซ้ำ ซ้ำก่อนเลยวิน
เอ้า อะไรวะน่า
ตามอยู่ปะ
อยู่กูนะอยู่กูนะ
กลับมา
โอเค
ตามตามตาม ไม้หน้าบ้านใหญ่หนึ่งแผ่น เข้าไม้สี่แถว ลากเข้าสี่แถวลากเข้าสี่แถว
เดี๋ยวผมฮิวให้วินก่อน
พี่สี่สิบครับ ข้างบ้านใหญ่
ลากเข้าสี่แถวลากเข้าสี่แถวอยู่สี่แถวกู
คิวกันดีกว่าป่ะ save
ผมฮิวให้
อยู่สี่แถวกู
ไม่ได้วาง Totem พอเลย
ใช่ ด่านนี้ด้วยอ่ะอืม
อาย
ข้ามบ้านใหญ่ผมลากเข้าข้ามบ้านเขี้ยไม้ใช้ไปเลยไอ้สัตว์ แม่ทึบว่ะ เอาพี่นาฏปั่นอยู่นี่เหรอพี่นาฏเนี้ยก่อนพี่ เนียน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 อยู่กับผมอยู่กับผม
ไม่เนียนก็ฉีกเลยนะพี่ถ้ามันไล่เขาฉีกมาเลย
ฉีกแล้วครับพี่ฉีกออกมาแล้วครับ
อยู่กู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 
อยู่บ้านเล็ก คือของกวินอยู่บ้านเล็ก
เออ
ครับกำลังวิ่งไปครับ
เครื่องที่เราเห็นตอนแรกอะข้ามบันเล็กอะ
เชี่ยแตกแล้ววะเชี่ยพลาด
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ซ้ายพี่พี่นาฏซ้ายหันหลังมา
เฮ้ย ไม่รู้ว่าพี่อยู่นี้โทษพี่
น่าจะเสร็จครับเครื่องนี้พี่นาฏมีปั่นไว้
ครับเสร็จเสร็จได้เสร็จได้
เครื่องพี่นายจะเสร็จแล้วด้วยเฮ้ยพลาดเลย
ใช่ครับก็พี่เสร็จแล้วโอเคครับเก้าสิบ
ใช่โทษโทษโทษ
น่าจะกระทืบเครื่อง
กระทืบเครื่อง
กระทืบเครื่องอยู่แล้ว
กระทืบกระทืบกระทืบ
กระทืบแล้วแคมป์
กระทืบแรงว่ะ
ใช่กระทืบแล้วแคมป์แล้วปั่นล่อเลย
พี่เป็นเดินกับผมด้วยเดินขวาน่ะ
ใช่เดี๋ยว
ไปแล้ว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 วอล์กไปแล้ว กระทืบบ้านใหญ่ กลับมา
มีเครื่องบ้านใหญ่เครื่องหนึ่งครับแล้วก็มีเครื่องตรงกลางเครื่องหนึ่งครับแล้วก็เครื่องตรงนั้นนะป่าเห็นปะ
พี่พินเดินเดินข้างหน้าเราน่ะ
วนอยู่แถวกูนะเมื่อกี้นี้
ใช่ครับ
ไม่เห็นแล้ววะมันมองไม่เห็นนะมันโดนแขวนหลังแมสอะ
ในบ้านเหรอที่เยอะๆหรือว่าข้างบ้าน
ข้างบ้านครับ
ข้างบ้านตรงกูเลย
พี่
โอเค
กระทืบสะดับเลย
โอเคกระทืบไม้อยู่แถวกูอยู่แถวกูแคมป์แคมป์แคมป์อยู่แถวกู
โอเคครับ พี่เราก็ป่ากำลังกระแตะเครื่องครับ
เอ้ย แคมป์อยู่เจอใครเจอวินเจอวินพี่เจอวิน
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
เดี๋ยวผมไปช่วยให้ผมมีบอลโล่
พี่ปั่นอีกเครื่องเดินครับ
วินเล่นบ้านใหญ่
น่าจะแตกนะ
ว่าน่าจะกลับมาป่าป่าเนียนๆมาหน่อยนะครับ
แตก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 
โอเคอยู่กับวิน
ไม่มีไม้แล้วฉีกไม่ได้ตายแล้วนะ
ครับวิน โอ้โหตกเฟสสองน่ะ ขอร้องขอร้องโอ้โหต่อหน้าต่อตา
ไม่เป็นไรครับ
ฮิวก่อนเลยครับ
เหี้ยด่านนี้เล่นยากอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม้เลยอ้อมมาโอ้โหโล่งเลย
ไม้อยู่ฝั่งที่
เออตรงหน้าบ้านใหญ่อ่ะ
อืม พลาดด้วยกูกูน่าจะต้องเล่นฝั่งบ้านบ้านใหญ่เอ้าเฮียไม่ยังยังไม่ได้
ไม้ต้องเล่นฝั่ง ใช่
ต้องไปเล่นบ้านเล็ก
เฟดเลย ยังยังยังมีไม้เล่นฝั่งบ้านใหญ่อีกสองอันไม่เป็นไรได้อยู่พี่นัทปั่นเนียนไปนะมันหายนะ
เนียนอยู่ครับ อยู่กับพี่ครับอยู่กับพี่อยู่กับพี่
โอเคพี่นัทฉีกเลยนะฉีกพับพับพับเลยนะแถวนั้นอะวนพับเลย
ป่าป่าซ้ำเครื่องพี่นาไปเลยก็ได้ครับผมไปช่วยวิน
โอเคครับ
นี่ครับที่วน safe zone ครับ เอ่อไม่ตามแล้วครับไม่ตามแล้วครับ ทิ้งครับ
ปล่อยเลยนะปล่อยเลยนะเล่นได้
ทิ้งนะครับทิ้งนะครับ
ไปช่วยป่าเลยอยู่อยู่กับผมอยู่กับผมเล่นเล่นไม้เล่นไม้แม่เทพได้ให้มันมา
เจอ เจอกันเครื่องบนเนินเหมือนเดิมครับ
ตามกูตามกูตามกู
ผมอยู่เครื่องพี่อะ
โอเคป่าทำเครื่องนั้นพี่ทำเครื่องนี้
เชี่ยแตกว่ะไอ้เชี่ยกลางแมปแม่งโล่งอ่ะ พาพามาเล่นศาลาใครอยู่ศาลาปะ
มาเลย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 
ไม่มีครับ
มาเลยมาเลยมาเลยพี่นัทอยู่บนเนินเหมือนเดิมปะ
โล่งจัดเลยกลางแมป
ใกล้อยู่บนเนินครับอยู่บนเนินพี่แอบเนียนอยู่ปั่นอยู่
เนียนเนียนปั่นไปผมไปซ้ำ ผมไปช่วยแตะ
โค้ดวนโค้ดวนอยู่ใกล้
อุ้ยเอ้าไอ้เหี้ยมันอยู่อย่างไกลเลยโว้ยตายแล้วไอ้
ๆพี่ยังทิ้งพี่ยังทิ้งเครื่องนี้แล้ววะ
ไม่ทันไม่ทัน
ไอ้เหี้ยมันอยู่ไกลอะกูกดตายยากเอาทำไมฟันกูโดนนะโว้ยเอ้ย
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ได้ประมาทนะเนี่ยไอ้เหี้ยกดตายยากเซฟแล้วจะพับไม้ไอ้เหี้ยแทงกูเลยสัตว์
มันกระทืบเครื่องบนเนินแน่ๆ
ใช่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 
แต่ลุมฮิววิน
ก็ฮิวให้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 ป่าปั่นก่อนก็ได้ มานะมานะ
มาแล้ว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  พังเครื่องก่อนปะ พี่เนียนไว้นะ พังเครื่องพังเครื่อง
ครับ
อ่ะผมเดินไปเนินผมเดินไปเนินพี่รอซ้ำเลย
เจอกูเฮ้ยเอ้ยโทษเลย
แม่ง
กูแตกว่ะ
พี่นาต้องไปไกลๆให้พวกนี้ทำเครื่องให้ไม่ต้องรับแทงกันก็ได้ครับป๋า เพราะถ้ารับเดี๋ยวเผื่อล้มสอง
นะครับป่าไปรอ
ซ้ำอยู่ซ้ำอยู่ซ้ำอยู่
รอรอซ้ำเลย
ตามพี่นาฏ
เอาผมเอาผม
โอเคตามป๋าตามป๋า
โอเคงั้นพี่ทำเพิ่มบนเนิน
ใช่ใช่เลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปเลย
ครับ
มีไม้มีไม้ข้างบ้านใหญ่ครับป๋าในแมสเล่น
อย่างว่าเฮียมันจัด perk ครบไอสัตว์ถ้ากู perk ครบกูสู้ได้ว่ะไอตัวเฮียเนี่ย ไอ้เฮีย
ได้ กูก็ว่ากูก็สู้ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยมันมันไม่ไม่ได้เชิงหนาเท่าไหร่เลยนะเว้ย
ใช่ครับ อยู่อยู่บนเนินนะครับ
ป่าจุกอยู่ป่าจุกอยู่ป่าจุกอยู่เครื่องใหญ่เอ้ยเครื่องบ้านใหญ่ หาป่าไม่เจอหาป่าไม่เจอ วินบล็อกวินบล็อกเข้าบ้านใหญ่วินบล็อกเข้าบ้านใหญ่ต้องแยกนะต้องแยกนะเนียนๆกันหน่อยนะ
เข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่
ขวาหาหาประตูเปิด
มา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 
เอาเสร็จเอาเสร็จเอา
มามามาเอาเสร็จ
เครื่อง
เสร็จเอาเสร็จ
เอาเสร็จเอาเสร็จเอาเสร็จผมรับให้ได้หวันเปล่าไม่รู้
พี่นาฏ
ไม่หวันโอเคมา
โอเคไม่วัน อย่างน้อยต้องมีคนรอดพี่นาฏเปิดประตูพี่
โอ้เจอพี่นาฏโอเคป่าเปิดประตูบ้านใหญ่เลยครับออกสอง
ผมกำลังวิ่งไปประตูหลังบ้านใหญ่
ครับเดี๋ยวพี่งั้นเดี๋ยวพี่เล่นให้
อืม
ใช่ใช่พี่พี่พี่ต้องรอดไปทางอื่นพี่
นู่นเลยพี่ต้องไปบ้านบ้านเล็กแล้วมั้ง
ให้ให้ให้ยังยังไงเราก็ต้องได้ออก
ใช่ออกสองออกสอง
ไม่ต้องเน้นช่วยตอนเนี้ยเอาเอาให้ออกให้ได้ก่อน
ออกสอง พอแบงค์เฟสสองหมดละโอ้โหเฮีย
โอเคครับ
ใช่
ไล่แน่เลยไอ้หน้าหมา
ไม่ครับอุ้มครับอุ้มครับออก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 
อุ้มอุ้มอุ้ม อุ้มอุ้มอุ้ม
ผมเปิดประตูหลังบ้านใหญ่อยู่ครับ
ครับ น่าจะทันครับ
ทันทันทัน
น่าจะทันเว้ย มันเดินไวขนาดไหนดีกว่า เอาทันทันทัน
ไปแล้วครับไปแล้ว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 
ทันครับทัน
โอเคครับ
ออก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 
โอเคก็ยังได้สองเว้ยได้ออกสองเว้ยมาดิ
ใช่ได้เอาสองทีนี้ก็เกมอย่างนี้ก็ต้องอารมณ์แบบว่าพึ่งฆาตกร เพื่อนฝากเพื่อน
อืม
ก็ตีไปค่าสองแขวนเท่าไหร่อ่ะ
แขวนหมด
แขวนสองทุกคน
อืม
แขวนหมดอ่ะ
โอ้ดู add-on เขาตี
แขวนแปดเลยนะ
<laughs> อ่านออร่าด้วย <laughs> ก็ว่าทำไมหาตัวเจอง่ายจัง
เฮีย
พี่เอาน้ำมาให้ขวดหนึ่งเลยพี่
เอากูหลุด
โอ้